เจริญพรโยม โยมอยู่กี่คนเนี่ยบ้าน
อยู่3 คนจ้ะ
สามคนเนี่ยนะบ้านนะ
จ้ะ
ต้องแล้วก็ใครคนหนึ่ง
แฟน
ฮะ
แฟน
แฟนนะอ๋ออยู่ด้วยกันสามคน แล้ว อายุเท่าไหร่อ่ะ
อายุ47
17แฟนนะ
50
50อันนี้ เป็นใคร
ลูกสาว
ลูกสาวนะ
มีลูกสาวคนเดียว
อายุเท่าไหร่
21
20กว่าแล้ว
แต่เขาจะเป็นโรคประจำตัวไง
โรคอะไร
โรค SLE แพ้ภูมิต้านทานตัวเอง
อ๋อเป็นโรคแพ้ภูมิมันนะ
ทำงานหนักไปหน่อย คือต้องให้เลือดเรื่อยจ้ะ
อ๋อ
เวลานั้นเขาตัวเขาจะเหลือง
อืม
เราจะเหนื่อยออกซิเจนไม่มีอย่างเงี้ย
อืม
ก็ต้องไป ให้
อ๋อ
เลือด
ก็มาให้เลือดตลอด
มันเกล็ดเลือดต่ำอะค่ะ
นะก็ทำงานไม่ได้เลย
ทำไม่ได้ทำไม่ไหว
อ๋อ โรงงานรับไม่รับนะ
ไม่หลับจ้ะ
อ๋อแล้ว แล้วโยมประกอบอาชีพอะไรกันนะ สามคนตอนน่ะ
ตอน นี้ไม่ได้ทำงานคือแฟนก็ไม่ได้ทำงานแฟนก็ไม่ค่อยสบาย
ทำไม ทำไมอ่ะ แฟนเป็นอะไร
ปวดท้องถ่ายเป็นเลือด
แฟนน่ะเหรอ
จ้ะ
อ๋อปวดท้องถ่ายเป็นเลือด
จ้ะ
อ๋อและตัวโยมอ่ะ
เป็นเส้นเลือดสมองตีบแถบซ้ายคืออัมพฤกษ์แถบ
อ๋อ
คือกล้ามเนื้ออ่อนแรง
โยมเนี่ยแล้วก่อนแฟนเนี่ยก็คือทำงานไม่ได้เพราะว่ามีอาการถ่ายเป็นเลือด และโยมก็เป็นอัมพฤกษ์
จ้ะ
เส้นเลือดสมองตีบ
จ้ะ
ก็คือเป็นอัมพฤกษ์ครึ่งซีก
ใช่
อ๋อครึ่งซีกอยู่อ๋อ
ใช้ได้แถบเดียวคือมือขวา
อืม อืมนั้นก็สรุปว่าทั้งบ้านก็ไม่ได้ประกอบอาชีพเลย
ไม่มีรายได้ใช่ไม่มี
ไม่ได้ทำงานอะไรเลย
ใช่ไม่มีรายได้อะไร
ไม่มีรายได้เลยเลย
แต่ก็ได้แค่คนพิการเดือนละ800
ก็คือหนึ่งก็คือได้เบี้ยคนพิการ
ใช่
ได้คนพิการกี่ใบ
ใบเดียว
ใบเดียวแล้วก็ได้ประชารัฐ
ใช่2 ใบ
ประชารัฐสองใบก็แค่นี้เอง
จ้ะ
ที่ใช้จ่ายอยู่นะ
จ้ะ
อ๋อที่ใช้จ่ายอยู่ บ้านบ้านโยมนี่ก็
คือเป็นบ้านของแม่แฟน
เป็นบ้านของแม่แฟน
ใช่ก็คืออาศัยเขาอยู่แต่ถ้าเกิดพูดถึงแฟนเป็นอะไรไปคือเราสองคนก็ไม่มีสิทธิ์อยู่ที่นี่คือเราก็ต้องขยับขยายออก
อ๋อ อ๋อ แล้วมันก็เก่ามากแล้วมันจะหักด้วยนะ
ใช่เก่ามาก
นะ
ดูเลยลุงพี่ดูดิหลังคา ดาวขึ้นเลย
หลังคาก็รั่ว ฝนนะเวลา
แต่เวลาฝนตกทีตรงเนี้ยเต็มไปหมดเลยกะละมังหม้อ
อ๋อหลังคาก็รั่ว
ต้องดูต้อง
พื้นนี่ก็จะหักหมดแล้วอาตมาเดินเข้ามานี่ก็ลองจะหักนะ
ใช่
แต่ตอนนี้มันทรุดโทรมมากนะ
ทรุดโทรมมากจ้ะ
เออ แล้วโยมก็ ใช้เงิน ที่มีอยู่เนี่ยนะ
จ้ะ
ทำงานเล็กๆน้อยๆอะเหรอ
จ้ะ
ลูกสาวก็ทำงานไม่ได้เลย
บางทีก็ไปด้วยกันเนี่ย
แล้วพอใช้เหรอเดือนหนึ่งเนี่ย
มันไม่พอก็ต้องเราก็ต้องให้พอหลวงพี่
อืม แล้ว
มันก็พอแค่ค่าไฟค่าน้ำค่าไฟไป
แล้ว แล้วคณะค่าไฟมีอะไรบ้างเนี่ยใช้เนี่ย
ก็มีตู้เย็น
ที่ ตู้เย็น
หลังเดียว
อย่างเดียว
โทรทัศน์หลังเดียว
แค่นั้นเอง
แต่พัดลมสองตัว
อ๋อร้อนจริงๆด้วยนะกลางวัน
ร้อน
<laughs> เอาละวันนี้อาตมา มาจากวัดเจ้าเจ็ดในนะ ก็ได้ทราบ เรื่องของคุณโยมนะซึ่ง เรียกว่าป่วยทั้งบ้าน นะทั้ง3คนเลยทั้งพ่อทั้งแม่ทั้งลูก แล้วก็ไม่ได้มีงานทำอะไร นะก็ทุกข์ยากอยู่นะนั้นวันนี้อาตมาก็จะได้มาช่วยเหลือ นะได้มาทำโครงการปันน้ำใจก็จะมีสิ่งของมามอบให้กับโยมนะ เอาสิ่งของมา นี่เป็นข้าวสารนะ ข้าวสารหอมมะลิไม่ต้องเอา ข้าวสารหอมมะลิ
สูงเลย
น้ำมา น้ำมา
ร้านนี้
อ๋อ เหรอ อันนี้เป็นไข่ไก่นะไข่ไก่2แผงนะ ไข่ไก่2แผง ปลากระป๋องนะ ปลากระป๋อง20น้ำมันพืช
โอ้โหแก้วเลยให้มันด้วยนะพันเลย
น้ำมันพืชซอสน้ำปลานะ น้ำมันพืชซอสน้ำปลา
เครื่องครัวพอ
อันนี้เป็น
โอ้เป็นเชียงด้วย
กุนเชียงนะ กุนเชียง เนี่ย กุนเชียงอย่างดีนะเอาไว้ทอดกินได้ อันนี้เป็นปลาเค็ม
โอ้ปลาหวานเลย
นะ ปลาหวานนะของที่แบบว่าเก็บไว้ได้นาน หมูหยอง
โอ้
หมูหยองนะ
ครบเครื่องครัวเลยนะ
นี่เป็น
มีประโยชน์นะ
น้ำพริก
น้ำพริกจ้ะ
น้ำพริกตาแดงกับน้ำพริกเผา
โอ้
นะติดบ้านไว้
แน่นอนเลยนะมีครบเครื่องครัวเลย
ก็มาม่านะ
โอ้ว่าถ้วยด้วยเลย
มาม่า อันนี้เป็นน้ำตาล
โอ้
4 กิโลนะ
โห
น้ำตาล4 กิโลอันนี้เป็นนมนะ ทานได้ไหมนมทานได้ไหม นมนะ
ขนม
อ๋ออันนี้เป็นขนมนะ
ขนมปัง
ขนมปัง ขนมปัง
ทุกอย่างเลยนะ
ขนมปัง อันนี้ก็เป็นขนมด้วยนะ โยมมา ขนม
ที่
อันนี้เป็นเครื่องกระป๋องนะ
มาทีก็ได้
ค่ะ
หอยลายกระป๋องผักกาดนะ
อืม
มา อันนี้เป็นวุ้นเส้น นะวุ้นเส้นแล้วมี ข้าวสารห่อเล็กๆด้วย นี่ก็เป็น
เออ
น้ำยาล้างจาน
น้ำยาล้างจานซันไลเลยโอ้
เอามาอันนี้เป็นผงซักฟอกห่อใหญ่นะเอาผงซักฟอก
ให้ครบเลย
ให้ครบเลย
เป็นคุณ
ซักฟอก
ทั้งเครื่องครัวทั้งเครื่องใช้
อันนี้เป็นเจลอาบน้ำน้ำยาอาบน้ำนะ นี่ก็เป็น อะไรครีมอาบน้ำ
ครีมอาบน้ำโอ้โหนี่ยาสระผม
ก็เอามาให้โยมใช้นะ
ทั้งเครื่องครัวทั้งของใช้เลยเยอะ
เยอะไหมโยม
เยอะโอ้โห
มากเลย ไม่เคยมีหน่วยงานไหนนะ
นะ
ยังไม่เคยเจออย่างนี้เลย
ขนาดนี้เลย
นะเยอะเหรอ
เยอะมากเลย
เจอ
ก็
เป็นพระคุณอย่างสูง
จ้ะ
เยอะมาก
โยมไม่มีงานนะ เอาตังค์มา 3,000 เดี๋ยว อาตมาจะช่วยเหลือให้ตังค์โยมไว้ 3,000 นะ เอาไว้ใช้นะเป็นค่าน้ำค่าไฟหรือไปหาหมอนะ
น่าจะเป็นข้าวหมอมากค่ะ
โอเคเอาแบมือโยม
ยื่น
ยื่นมือมานะ
เอามือข้างที่ถนัด
1 2
ในข้างนี้เลย
นะ 3,000 นะโยมนะ
ค่ะ
ท่านใด ที่ได้รับชมแล้วได้ช่วยกดติดตามช่อง หรือกดถูกใจ เพื่อเป็นกำลังใจ ในการทำงานของทีมงานปันน้ำใจ และมีส่วนในการช่วยเหลือผู้ยากไร้ผู้พิการผู้ป่วยติดเตียงต่อไป